สวัสดีครับวันนี้มารีวิวนะครับ GPX นะครับ Legend 250 Twin นะครับผมจัดทรงคาเฟ่นะครับ สวยมากคันนี้หล่อๆเลยนะครับ รถสภาพใหม่เลยนะครับ ใหม่กิฟนะครับ มีตัดท้ายมานะครับ ท่อเดิมนะครับผมล้อยางเดิมหมดนะครับดอกยางแน่นๆเลย ชุดสีดำเดิมนะครับสวยใสไร้ริ้วรอยเลยนะครับ แฮนด์เดิมกระจกเดิมนะครับกุญแจให้มา2ดอกนะครับผม ไมล์คันนี้นะครับอยู่ 45,000 โลนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ2สูบนะครับพร้อมใช้งานสะอาดมาก ทางร้านตรวจเช็ค service ให้แล้วนะครับผมสภาพป้ายแดงเลยครับคันนี้ ใหม่กริบทุกจุดนะครับ เครื่องยนต์ดีมากนะครับผม2สูบนะครับ พร้อมใช้งานขี่นิ่มๆเลย ไมล์น้อยนะครับ 4,000 โล ตัวรถสะอาดมากนะครับผม หล่อมากๆใครหาอยู่นี่ไม่ควรพลาดนะครับ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ 45,900 บาทนะครับมีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ รถสภาพป้ายแดงนะครับ คันนี้นะครับ ใครได้ไปคุ้มๆเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ